วันไหน
ใครนะครับ ใครนะ
บ้านแม่
พี่พยาบาลน่ะเหรอ พี่พยาบาลไปเอายา อิงแลนด์จะระบายสีอีกไหมล่ะ
เป็นกะ
อืม
กินกะ กิน เด โอเคเจ็บเดียว น้ำตา กันแล้ว กันน้ำตาเจ็บแล้ว
อืม
หักแล้ว หักเจ็บ ไปตกเบ รถ จิ้ม ทำไม่ได้นะ
อะไรนะคะ อิงปิดอะไร อิงจะปิดแล้วนะเหรอ อุ้ย อิงจะปิดแล้วนะเหรอ ปิดอะไรคะ
ปิดไฟ
ปิดไฟ แม่ปิดแล้วไม่ต้อง นี่มันเปิดตรงนี้นี่ นี่ไง เห็นปะ
ปิดไฟเลยนะ
เออปิดแล้ว จะปิดหรือเปิด
ปิด
ปิดตรงนี้ ตรงนั้นไม่เกี่ยว ตรงนี้ครับ นี่ไง สว่างยัง เฮ้ย
ไม่รู้
เอ๊ะ
ไม่รู้
ไม่รู้คืออะไร จะทำเองเหรอ
ทำเอง
ทำเองครับเหรอ
ทำเองครับ
อ่ะ ลบถอยก็ถอยมามีก่อนดิ หืม หืม เบเบส อยากปิด พอแล้ว พอ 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 เดี๋ยวของคุณหมอช็อตครับ มานั่งตรงนี้ เดี๋ยวคนเก่ง
มาจ้า
คนเก่ง ฮะ เดี๋ยวของป้าหมอช็อต
มาจ้า
ใช่ เดี๋ยวของป้าหมอช็อตครับ ไหนไหนตาหายบวมยังนี่มองนิ้วแม่เนี่ย มองนิ้วแม่นะ หายยังตรงเนี้ยเจ็บไหม นี่แม่เจ็บนะ ไม่สงสารมามีเหรอ โอ๊ยโอ๊ย แม่เจ็บ เดี๋ยวแม่ร้องไห้นะ แกล้งเขาได้นะ แกล้งเขาได้ ทำเป็นยิ้มนะ ไอ้ปูด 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 ปูด ปูด เดี๋ยวแม่เจ็บ ปูดครับ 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 นี่แบบเลย ไอ้ปูดครับ ปูดครับ ฮัลโหล ปูดครับ ไม่เอาอย่ามามิเจ็บ ด่า ไอ้ปูด ปูดครับ